นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย เอ ไอ เปรมวดี บทที่ห้าสิบเจ็ดซื้อบ้านเช่าแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นดอกบัวรีบออกจากบ้านเช่าไปยังบ้านหญิงชราที่เป็นเจ้าของบ้านเช่าหลังเธอได้ฟังที่เจ้าจุกบอกก็คิดว่าบ้านหลังนี้เหมาะที่จะซื้อเก็บไว้จริงๆไม่ไกลจากตลาดมากใกล้บ้านขุนนางมีผู้คนอาศัยอยู่โดยรอบไม่เปลี่ยวเกินไปสำหรับผู้หญิงและเด็ก สามถึงสี่ คนที่จะอยู่ด้วยกันถึงจะแพงเธอจะลองสู้ราคาดูเก็บไว้ให้ลูกหลาน กอไก่ไม้ไต่คู่ออ่างกอไก่ไม้ยมกไม้ยมกมีคนอยู่ไหมเจ้ากะดอกบัวส่งเสียงเรียกอยู่หน้าบ้านหญิงชราเดินเล่นในสวนพอดีได้ยินเสียงเรียกจำได้ว่าเป็นผู้เช่าบ้านรายใหม่หรือจะมาขอคืนค่าเช่าและย้ายออกเธอไม่ให้หรอก หญิงชราเพียงยืนนิ่งไม่เปิดประตูและไม่ขานรับให้เข้าใจว่าเธอไม่อยู่ดีกว่า ข้าผู้เช่าบ้านไม่กี่วันก่อนอยากได้บ้านหลังนี้ขอซื้อต่อได้ไหมเจ้าคะดอกบัวพูดอยู่หน้าบ้านให้ได้ยินเลยชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นได้ยินต่างตกใจจะไปห้ามปรามหญิงสาวแต่ทว่าหญิงชรารีบเปิดประตูบ้านออกมาแล้วดันดอกบัวเข้าไปในบ้านจากนั้นปิดประตูลงทันที เชิญนั่งก่อนหญิงชรารีบไปเตรียมน้ำชาและขนมอันมีน้อยนิดมาให้หญิงสาวตรงหน้าทันทีต้องการขายบ้านหลังนี้มากแต่ติดประกาศขายอย่างไงก็ไม่มีคนมาซื้อเลยติดป้ายให้เช่าแทน แต่ส่วนใหญ่มาเช่าไม่ถึงเดือนมักจะหนีหรือมาขอค่าเช่าคืนหลายรายแล้ว ขายบ้านหลังนั้นราคาเท่าไหร่เจ้ากะดอกบัวถามตรงประเด็นเลยไม่อ้อมค้อมแต่อย่างใดเธอจะรีบกลับไปหาน้องเสือและน้องไอริสในมิติตอนนี้ฝากเจ้าจุกดูไว้ให้ก่อนเธอจะรีบกลับไปหาให้เร็วที่สุด เพียงห้าเท่านั้นหญิงชราพูดขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นดีใจ ห้าทองแท่งหรือเจ้าคะดอกบัวดูเงินในมิติตอนนี้ก็พอจะจ่ายราคานี้ได้อยู่กัดฟันเงินหายไปบางส่วนเลยทีเดียว ไม่ใช่ใช่ห้าบาททองเท่านั้นพอจ่ายตอนนี้ลดให้เหลือสามบาททองขายขาดไม่รับคืนแต่อย่างใดหญิงชรารีบพูดรวบรัดกลัวดอกบัวเปลี่ยนใจไม่ซื้อบ้านหลังนี้ซะก่อน ทำไมถูกนักเล่าเจ้ากาปกติบ้านในเมืองหลวงไม่ต่ำกว่าสามทองแท่งขึ้นไปและบ้านหลังนั้นใหญ่โตมีบ่อน้ำด้วยดอกบัวถามด้วยความสงสัย เอิมข้าใจบุญรีบจ่ายเงินแล้วไปที่กรมวังกันเพื่อโอนชื่อเจ้าเป็นเจ้าของเลยหญิงชรารีบเร่งดอกบัวหญิงสาวสงสัยอยู่แต่เจ้าจุกว่าบ้านที่อยู่มีดอกไม้มินตราอยู่มีพลังชีวิตเป็นจำนวนมากถือว่าเป็นบ้านที่มีค่ามากเธอเชื่อเจ้าจุก จ่ายเงินหญิงชราเสร็จก็เห็นหญิงชรารีบจูงเธอเปิดประตูไปกรมวังทันทีภายในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงทุกอย่างก็เสร็จสิ้นมีชื่อเธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เรียบร้อยจากนั้นหญิงชราก็หายไปเลยอย่างว่องไวถ้าดอกบัวตามไปอีกนิดจะพบว่าหญิงชรารีบกลับบ้านเก็บของไปอยู่ที่อื่นทันทีส่วนบ้านหลังนี้หญิงชราก็เช่าต่อมาอีกทีก็รีบไปคืนบ้านเช่าทันที ถึงเวลาแล้วหญิงชราผู้นี้จะกลับบ้านเกิดที่แสนห่างไกลจากเมืองหลวงแห่งนี้มากและตลอดชีวิตจากนี้ไปจะไม่มีวันกลับมาที่นี้อีก ที่นี้ทำให้เธอมีความสุขแต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เธอมีความทุกข์มันถึงเวลาต้องจากลาเมืองหลวงแห่งนี้แล้วหญิงชรามองส่งเมืองหลวงเมืองมนุษย์แห่งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วเดินจากไป ดอกบัวที่กำลังงุนงงว่าเธอได้เป็นเจ้าของบ้านหลังหนึ่งในเมืองหลวงเมืองมนุษย์แห่งนี้เรียบร้อยต่อไปเธอจะนำน้องเสือและน้องไอริสออกจากมิติออกมาจะได้ใช้ชีวิตปกติสักทีถ้าใครถามว่าเหล่าเด็กกอน้อยมาจากไหนก็บอกว่าเธอฝากญาติไว้ญาติเพิ่งพาลูกๆของเธอมาส่งที่นี้ดอกบัวพอคิดแบบนั้นก็ยิ้มอย่างมีความสุขแล้วเดินจากกรมวังกลับบ้านถ้าเธอหันไปมองอีกด้านของถนนเธอจะเห็นสามีของเธอเหมราชที่ตอนนี้กลายเป็นแม่ทัพหนุ่มกำลังเดินสวนกันไปอย่างน่าเสียดาย เหมราชหลังเดินผ่านไปสักพักก็หยุดนิ่งหันกลับไปมองข้างหลังก็เห็นเพียงหลังบอบบางของสตรีผู้หนึ่งเท่านั้น แต่ในความรู้สึกนั้นแสนคุ้นเคยแต่เขาก็สะบัดหน้าไปมาไม่อยากให้ความหวังตัวเองเพราะกลัวจะผิดหวังและเรื่องที่ภรรยาของเขาจะทะลุมิติมาอยู่โลกแห่งนั้นด้วยก็ไม่น่าเป็นไปได้เขาควรยอมรับความจริงสักทีจากนั้นชายหนุ่มก็เดินต่อไปยังวังของรัชทายาทต่อณวังรัชทายาท รัชทายาทกำลังนั่งทำงานอยู่เขากับเสด็จพ่อตกลงกันไว้ว่าจะลองส่งทูตไปเจรจาก่อนเพื่อรอดูผลลัพธ์อีกทีพวกเขาต่างคิดตรงกันว่าชีวิตของราชสำคัญที่สุดลองเจรจาหาไม่ประสบผลสำเร็จจะส่งกองทัพไปตีคืนกลับมาแล้วจัดการคนเถื่อนให้หมดสิ้น แม่ทัพเหมราชมาถึงแล้วพระพุทธเจ้าข้ามหาดเล็กในรัชทายาทส่งเสียงบอกอยู่หน้าห้องทำงาน ให้เข้ามาได้รัชทายาทรับสั่งออกมา แม่ทัพเหมราชมาถึงก็เคารพรัชทายาทก่อนจะนั่งที่ตั่งไม้เตี้ยไม่ไกลจากรัชทายาท โดยมีมหาดเล็กนำชาและขนมไทยมารับรองขณะที่แม่ทัพเหมราชกำลังจะหยิบชาขึ้นมาจิบตามปกติที่เขาทำเวลามาหารัชทายาทเขาวางชาลงจากนั้นก็ไม่แตะชาและขนมอีกเลยสร้างความแปลกใจให้รัชทายาทแต่ก็ไม่ว่าอะไรเพราะครั้งนี้มีเรื่องใหญ่กว่านั้น ข้าอยากให้ท่านไปกับคณะทูตที่ไปเจรจาเมืองฟ้ายางโดยเราจะมีเงื่อนไขหลักสามข้อ คืนเมืองฟ้ายางกลับสู่เมืองมนุษย์อีกครั้งแลกกับที่ยอมรับคนเถื่อนเป็นพลเมืองของเมืองมนุษย์ตลอดไปมีที่อยู่อาศัยไม่เร่ร่อนต่อไป ให้เมืองฟ้ายางปกครองด้วยเจ้าเมืองจากเมืองมนุษย์ต่อไปแลกกับการที่แบ่งที่ดิน หนึ่งพัน ไร่รอบนอกเมืองฟ้ายางพร้อมกับปกครองตัวเองได้เลยมีปัญหาอะไรเมืองมนุษย์จะช่วยเหลือตลอด ปล่อยตัวรองแม่ทัพนักรบและทหารทั้งหมดของกองทัพแลกกับเงินหนึ่งหมื่น ทองแท่ง รัชทายาทอ่านเงื่อนไขจบกองหน้าไปมองแม่ทัพเหมราชที่กำลังครุ่นคิดอย่างหนักใจหนึ่งก็แอบหนักใจไปด้วยเพราะหัวหน้าคนเถื่อนน่าจะเป็นคนมากเล่ห์อยู่ไม่น่าจะยอมรับเงื่อนไขสามข้อแบบนี้ง่ายๆอีกอย่างเขากลัวว่าจะมีแผนการอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังอีกไหม กระหม่อมมีความเห็นบางประการพระพุทธเจ้าข้าแม่ทัพเหมราชมีความคิดอยากไปที่เมืองฟายางแล้วหาทางลักลอบเข้าไปสืบเรื่องภายในและติดต่อองค์รักที่ดำดินก่อนหน้านี้ที่เข้าไปในเมืองแล้วหายสาบสูญไปเลย กระหม่อมขอขันอาสาไปสืบเรื่องในเมืองฟ้ายางก่อนพระพุทธเจ้าข้าแม่ทัพเหมราชเสนอตัวเองเขาเองก็อยากเห็นหัวหน้าคนเถื่อนเหมือนกันว่าเป็นใครเพราะในนิยายแล้วหัวหน้าคนเถื่อนไม่ใช่คนฉลาดมากเล่ห์แบบนี้มีดีเพียงกำลังกายที่มากกว่าใครในกลุ่มคนเถื่อนเท่านั้น